ต่อไป
Egg cake.
เดี๋ยว
Fry cake.
ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะ
Egg cake.
เดี๋ยว
Pancake. <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆ เกมนี้ชื่อว่า Guess the Word.
อืม
Guess the word ก็คืออะไรคะ
ทายคำครับ
ทายคำก็คือเป็นการทายคำจากรูปนะคะทุกคน
อืม
ก็ตอนที่พวกเราทายนะ ทุกคนก็ลองทายไปด้วยนะคะว่าทุกคนคิดว่ามันคืออะไร แล้วเกมก็คือเราทั้งสองคนอาจจะต้องทาย เฟิร์นยังไม่ได้ดูนะคะ
อืม
พวกนี้คือเปิดแบบสดเลยเนาะ ก็คือไม่ได้รู้คำตอบมาก่อน เราจะมาดูกันว่าเฟิร์นกับพี่เติร์ดนะคะ ใครจะเร็วกว่ากัน
Okay, it's a competition.
Yeah, it's a competition. Yes.
Okay.
Okay, are you ready?
So I gotta take it serious.
Yeah. Take it serious. <laughs>
Come on, bring it.
Okay, the first one.
Lighthouse.
Lighthouse. <laughs>
เสมอ คนละหนึ่งแต้มอ่ะต่อปล่อยเลย
Summer.
ปล่อยเลย
<laughs> คนละหนึ่งแต้มนะคะ อ่ะ อันต่อไปค่ะ What?
Skydive.
Yeah, skydive. Oh my god.
<laughs>
บอกคำแปลด้วย skydive
อ๋อ skydive คือการกระโดดออกมาจากเครื่องบินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยกระโดด
แล้วก็ กางร่มอ่ะ
อ่ะ
โดดร่ม โดดร่มอ่ะโดดร่ม skydive
โดดร่ม ประมาณนั้นใช่ Oh my god อ่ะ พี่เตอร์ได้สองแล้วนะ
2-2-1
ต่อไปค่ะ
Chili mint.
Chili <laughs> no
Chili mint.
Peppermint.
Peppermint. สองเท่า
<laughs> Chili mint ไม่มีนะคะ
โอเค ต่อ
ต่อนะคะ
สองเท่านะ Screwdriver. I'm good, right?
Oh my god, yes, screwdriver
ซึ่งก็คือ
คืออะไร
not
อืม ไม่ใช่
You
คือไอ้ นี่ไขควง
tell me first. ไขควงไขควง
Screwdriver นะคะ ไขควง
Screwdriver. โอเค
อ่ะ ต่อไป Skateboard.
Skateboard.
<laughs> เฟิร์นพูดก่อน เฟิร์นพูดก่อนทุกคน
สามเท่าสามเท่าถูกไหม
skateboard สามเท่านะคะตอนนี้ต่อไป
Egg cake.
เดี๋ยว
Fry cake.
ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะ
Egg cake.
เดี๋ยว
Pancake. <laughs>
เอาจริงๆว่า you distracting me.
ไม่ใช่เราก็
You distracting me คือพี่ทำให้เฟิร์นเสียสมาธิอ่ะ
ไม่ you พูดได้ you พูดได้ you พูดได้เพราะเราก็โยนออกไปไง เกมมันต้องโยนออกไปแพนเค้กเขาใบ้ bread ด้วยซ้ำเขาบอก egg cake egg cake
ไม่ ต้องไม่ต้องพูดพี่อย่าทำให้เฟิร์น
you น่าจะเดาได้
strawberry milk.
Strawberry milk shake เขาชนะ Strawberry milkshake
เฟิร์นไม่เห็นมือเฟิร์นไม่เห็นมือ strawberry milkshake oh my god
you รีบตอบไปไง ยังดูโจทย์ไม่เคลียร์ ใครถึง 10ก่อนชนะนะ
ไม่ได้นะทุกคนเฟิร์นจะแพ้ไม่ได้
โอเค
อ่ะ ต่อไป French fry
ใช่ฝาเด้ <laughs> โอเค
French fries
5-4
5-4แล้วนะคะทุกคน
Cheese corn ball คืออะไรวะ
Cheese corn ball <laughs> You're copying me.
cheese corn ball ไม่รู้จัก
Cheese corn ball.
ใช่เหรอ ยังไม่รู้เลยคืออะไรตอบตามรูปเลยเนี่ย cheese corn ball
ใช่ใช่มันเป็นลูกไอ้นี่ไง ลูกชีส cheese ball อะ
อ๋อ I don't know that อะ
cheese ball I think so.
ถ้าเกิดตอบคำตอบคือ cheese corn balls
เออถูกต้อง นี่ค่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เราไม่ค่อยได้กินกันหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ ต่อไปนะคะ ต่อไป
Moon pie
What?
Moon pie อะ
I was looking at you.
ไม่ต้องอ้าง เบง
You didn't say start.
ไม่เราไม่เคย play start
Moon pie
สักข้ออะ moon pie ไง
ขนมไหว้พระจันทร์เหรอ
อืม ใช่ ใช่แบบไม่รู้ไม่รู้อะแต่รู้ว่า
ใช่เหรอ
moon pie อะนะไปไปเลย
ต่อไปนะคะ
มาแล้วตอบเลยนะ
เฟิร์นจะแพ้ไม่ ได้โอ๊ยเฟิร์นยังไม่ได้ดูว่ะ
lemon juice
จริงๆ ไม่เอา อันนี้ขอร้องเถอะ
เฮ้ย
I wasn't looking จริงๆ I wasn't looking. I was looking at the camera.
ก็เขาบอกแล้ว ไง 7-5 7-5แล้วแม่ you ก็ตีโต้ขึ้นมาให้ได้ดิ
ไม่เอา ไม่เอา I was looking at the camera.
คุณผู้ชมดูนะครับ
เมื่อกี้เฟิร์นมองกล้องอยู่อ่ะ
ดูนะครับ Game is on
โอเค whatever
7-5
เท่าไหร่ละ
7-5ไง ใช่เปล่าอาจจะผิดก็ได้นะ lemon juice
มันไม่มีทางผิดอะ lemon water อ่ะเฟิร์นบอก lemon water <laughs> lemon water
lemon water ชัวร์เลย มันไม่ make sense จุยรูปเนี่ย
ทำไม make sense อยู่นะ
lemon water
<laughs> lemon water นะคะทุกคนเท่าไหร่
อ่าโอเคโอเคหกเท่า
6เท่า นี่ เป็นไงล่ะ popcorn
อืม ใช่ใช่ใช่ popcorn เห็นป่ะ when I lose I don't have any excuse
popcorn <laughs> I don't have any excuse to.
7-6นะครับ tree apple tree apple
Coconut apple. No.
<laughs> apple tree
แป๊บนึง
coconut apple
I said coconut apple.
Tree apple tree apple doesn't make sense.
What is this?
โอเค
Pineapple?
Tree apple
Pineapple?
Pineapple ไม่ใช่
แต่มันไม่ใช่ต้นพายอ่ะเออคืออะไร
มันจะเป็นพายได้ไง
อ่ะ
Coconut apple ไม่ make sense เหมือนกัน เอ๊ะ หรือ coconut apple วะ pineapple แต่ you ไม่ได้ตอบนี่
เฟิร์นบอก pineapple ไม่
ไม่ใช่แต่ว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่
ไม่เฟิร์นพูดว่า pineapple เมื่อกี้
แต่มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่พายนี่ you said it you said อันนี้มันไม่ใช่พายนี่
แต่ว่าเฟิร์นบอกว่าไม่ทุกคน แต่เฟิร์นก็บอกว่า pineapple ปะ
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่
สรุปได้ใช่ไหม
ได้ตามใจ
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
8-6
โอเค
ถ้าเป็นเราเฟิร์นไม่ให้หรอกคะแนนตะกี้
เฟิร์นให้ก็ pineapple ไง
ก็จริงนะ Fire dog
hot dog.
Fire dog คืออะไร
ก็เห็นแล้วก็ต่อไปก่อนไง
เนี่ยเห็นปะ เห็นปะไม่ยอมคิดไงฮอทดอก
ฮอทดอก 96อันนี้ถูกอยู่แล้วฮอทดอก
เออใกล้จะชนะแล้วนะ
อีกข้อเดียว match point O chicken O KFC
เอ่อ เดี๋ยวนะ
O man KFC
Oh my god, you're distracting me.
O O chicken
Old old chicken, what?
O fried chicken
Oh, KFC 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 Kentucky Fried Chicken.
เฮ้ย
ใช่ ดูดิ ไม่เชื่อ เพราะว่านี่คือคนแก่
ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอใบอย่างนี้แปลกมากเลยนะ
ทำไมเฟิร์นถูกก็ถูกไม่เกี่ยว
เป็นชื่อแบรนด์อ่ะ จบละจบพอดี
จบพอดีนะคะ I won <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนตอบถูกกันกี่ข้อไหนลองคอมเมนต์ดูหน่อยนะ ว่าตอบถูกกี่ข้อข้อไหนบ้างนะคะ
แล้วตอบด้วยความเร็วเท่าพี่เติร์ดหรือเปล่า
ใช
ที่เร็วแต่จะผิดแต่เร็วอ่ะ
่ ก็คือสักแต่ว่าจะตอบไปก่อน
ใช่
ถูกผิดค่อยว่ากันนะคะ วันนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกเนาะ เป็นการเพิ่มคำศัพท์ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไว้เรามาทำแบบนี้ใหม่นะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราทำใหม่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะคะ
ได้ครับ
เราจะได้ทำเพิ่มเนาะ
ได้ครับ It's fun.
Okay, it's really fun, guys. You can play with other people as well. Okay, we'll see you guys again in the next clip.
Peace.